บ่ได้ย่างคันเมื่อยไปตาสิบ่อยากได้ย่างได้เฮ็ดก็กินคือเก่า
อืม เบิ่งติล่ะ มันบ่ได้อึดตายอยากได้นี่ทางยางเมื่อนี่กะ
ถ้าบางสมอเขามีเอาเนาะ
หมักผลไม้ป้ามะขามป้อมมะขามป้อม
ยังสิไปเอามาสมหม้ออีกได้นี่
บ่จะมาขับป้อมเมื่อดอง
บอกกินแล้วบ่
อย่าว่า
ป๊าดเบิ่งได้
สมหม้อ
สมอ
ได้ดอง
พี่น้องเอ้ย
กระดองได้คือกัน
อย่าว่าได้ดองคือกับปูเน่านะ
เฮ้ยเบิ่งได้คันว่าสิเอาให้มันเบิดเด้อพูนบ่ได้เบิดเด้อพูนต้น
เออ
นี่
พูน
บอยเอาแต่ง่ายนี่แหละ
งวดหน้าจังมาเอา
ป๊าดผู้งามผู้แห้ง
เนาะโอ้ย
พูน
เห็นเขาแจ้งเขามาเบิด
ปิดให้มันเบิดนะตุ้ยนะ
เอาแต่งาเดียวนั่นก็เหลือแล้วกินนะพูน
งวดหน้าจังมาเอาเฮ้ย
อย่าบอกเขาเด้อ
บ่ง่ายถึงกล้องมัน
โคตรโผมะขามป้อม
พ่อผู้ใดผักกระป้อมอยู่ในป่าบ่
เขาบ่ฮู้ดอก
โอ้ยใส่กันกับเขียดนี่ เอาเขียดเอาก็เด้อ
นี่น้องไม้
ไปเหลือใส่เปิ้
ใส่ข้อง
บ่ห้ามป้อมนะเอา
ใส่ยังจ้ะ
มันไม่ใช่แกงปลาโลด
สี่ทุ่งเอามาใส่ยัง
แกงปลาโลด
แกงปลาโลด
โอ้
แก
ใส่บะขามป้อม
มะขามป่อง ตัวทุ่งอย่างบักไล่ๆแล้วสด
จำไอ้จำน้องสีน้ำและทองสดวิธีแกงปลาโลด
แกงปลาโล
ใส่
ใส่
ใส่มะขาม
มะขามปลอม
บะขามปลาละลำ
จอ
เอามาดองไว้เฮ้ย
เยอะจริงๆดูสิโอ้ยนี่มึงดูสิ
จ้า
ยังหอมมึงดู
ยังว่าคือน้ำบ่ลงบ่จ้ะแค่ตายเลย
เมื่อกูจะก่อยเจ้าพงเขาแซ่บเลย
อุ้ยเนื้อลายดีเนาะ
เฮ้ยปลาแดกเฮ้ยมันจะชัก
อือหือ
เนื้อลายดีเด้
ปลาแดกเฮ้ย
อือเออมา
เมื่อจะเอามาดอง
น้ำบ่มา
เราจะดองแล้ว
แซ่บอันนี้มาครับปอบปง
อืม
หวานจุย
หาแต่ดองเมื่อดีๆแล้วก็ดองกินแล้ว ดองเหล่าข้าวกินกินแล้วก็
โอ้ยเฮีย
เอาดองใส่ยังแน่บอกแน่
หาไม่ดีๆให้อีพอหาหาไม่ดีๆมาดอง
ดองคือดองกระปูดองนี่
เอามาเก็บไม้เช้า
เอายังเฮ็ดยามาได้
กระดอง
ฮะ
ดองแค่นี้เด้อ
เอายังเฮ็ดน้ำดองมาใส่น้ำดองมาห้ามกันนะ
ก็ต้มกับน้ำตาล
กินยัง
นี่ดิ
กินยังบอกกินเพื่อนเราบอกกินมะขามป้อม
เขาไม่ได้ดองเค็มเฮ้ย
มะขามป้อมเนี่ยมันอะไรพอบอกกิน
คือดอกมัก มักม่วงดอกกันเด้อเฮ้ยตัวเห็น
มันเป็นยาบ่
มันเป็น
อะไรจ้ะ
มันดอกบ่เป็น
ยา เธอไม่รู้อะไรเหรอ
ต้มมักต้มน้ำตาล
มันเป็นสมุนไพรนะคุณพี่คุณพี่ไม่รู้เหรอ
ต้มน้ำตาลทรายไง
เป็นสมุนไพรรักษาอะไร
เราไม่ให้มันหวานเราก็ต้มใส่ไม่ต้องใส่
เวลากินแล้วไปกินน้ำหวานหวาน
อ่ะ
บ่เอางานไหนอีกบ่ งา
อืม
บอกแล้ว
พังผูก
แล้วกด
งวดหน้ายังมาเอาไหม
พอแล้วเอางานนี้เบิดแล้วพอ
มันบรุน
อ้าวเฮ้
เมื่ออยากตายก็เห็นมากระป้อมเลยสู่ตายนะครับ
เจ้านั่นแหละถือว่าว่าอยากได้
เอ้ามา
แต่ฉันอยากได้เนาะ
เขาก็ได้ยินว่าเจ้าอยากได้เขาก็พามาเอาซะ
คิดฮอดแม่ฉันเด้อยากกินมะขามป้อมนะให้
โ
แหน
ฮอดชอบแต่
่
ย
ง่ายเจ็บอ่ะแน่นะมันร้อนนะพี่อ้าย
ไปหาในเมืองเขาเคยเอาได้สิ
คิดฮอดไหม
มันตายเลยจะขึ้นฮอด
ทุกต้นก็บ่ได้
เออบัดตายแล้วจะคิดฮอดแม่ก็ได้
โอ้ยฉันก็ไปหาให้ได้มันหับบ่มี
คิดทนที่ยังตายไปเลย
อืมเขาบอกให้คิดฮอด
กินไม่ได้
ช่วงนั้นนะ
โหลดบ่ได้ฮู้มาบอกว่าให้มาหาทางเราก่อนมันจึงได้
มันช่วงนั้นตะกี้นะเขาไปเอามาให้เรากินได้สิมันหลายเนาะ
บัดนี้บ่ไว้อีเหียวมันเอาไปขายไปละ
มันเบิด พอมันเบิดแหละเราเลยอยากกินมันไปเบิ้ง
เอาง่าเดียวก็พอ
นะ
เขากินกินทอดแล้วกินทอดตอนเป็น
พอแล้วค่ะ
จะอ่อนด้วยเนาะเนาะ
อืม
มันได้กินยังฉันเลยกิน
เออ เจ้าบ่จักทีบเลยนางข่าวเด้อ
มาตายไปแล้วก็ยังให้กิน
โอ้ย
บ่คิดฮอดบ่คิดฮอดตอนตาย
แต่การชวนมันนี่มันเป็นมันกูโก้กันละคือนะ
อืม
ไหน
ฮอดได้ใช่ พูดพูดละทุงละทุง
นั่งลง
โอ้ย
อย่าเฮ็ดกับแม่นเธอสวะใส่ฉันออกเลยนะเมื่อกี้นะฮะ
เห็นบ่
สิมาขอฉันมกปอเหรอ
บ่แม่น บ่แม่นลูกที่มาเกิดในช่องเดินเนี่ยมันติดลูกหรอบ่
ฮะ
ว้ายกระป๋อมยังมาดกกระดกเรียกเห็นบ่นะ
ใส่
เขาบอกว่าคนท้องห้ามกินมะขามป้อมบ่
เป็นอีหยัง
อ๋อเต็มต้นเลย
จะได้จะรู้ลูก
ลูกจะออกมาป้อมป้อม
กูก็เกี่ยวดอกไม้
ยังหลายอะไรได้ไว้เอาเธอหนาพี่น้องเอ้ย
เออไป
อันนี้คือขากลับนะคะ
ไปทางไหน
จนขนเกิขนกลับจนจะไม่ได้นะคะ ไม่รู้ไม่ได้อึดตายอยากจริงๆ
จ้า
ทั้งหาบทั้งคอน
มีแต่คำบังคับป้อมละ
ไป
ไปคิดข้างเดี๋ยว
กะ เออ อ๋อละร้อย
ไม่ได้อึดตายอยากนะครับ
มาขับป้อมก็มีเดี๋ยวไปเอาแต่ข้างหน้าไปเอามาเอามันเข้าหมอแบบนี้
ไปไปไปอย่ากินเป็นกินแซ่ล่างจะล้ำซองเขาใส่มันรู้ซะ เพราะมันมันเกิดได้มันยาก
<laughs> มันชิลุบ่
โอ้แต่ดีแต่ว่ามันมันรักเกิดนอกโคก
โอ้
อะไร
ไปแล้ว ตักคืน นางก็บ่ได้วัน
โอ้ยเย็น
แม่นเหรอ
เออ
ว่าได้ไปทางนี้เท่าบ่
บอ
ทางเก้า <laughs> พี่เจ้ามึงลงทางแล้ว
มันยุ่มเลยป่าเลยนะ
แม่นเวลาที่
รอดได้สิไอ้บอกมูบลง
เออมึงไปโหลด
มาทางพีละสาว
โอ้ยเดี๋ยวนะจับไว้ข้างนี้
เชอ
ตกให้
เชอ ได้อะ
อืมห้างนิ่มใหญ่อีหลี
เอาหน่อยไหมเฮ้ย
เอาไหมเอาไหม
เอาได้ได้เฮ้ยเอาได้บ่
บ่บ่
เอา
เอาหน่อยแม่
ตัดรถ
มันบริตอดได
นี่มันเป็นอย่างไร
ว้าวพี่ตัวยังมาว้าวได้เอาบ่ได้เชื่อนะ
เอาดี
มีมันบริตอดได
นี่มันไม่ได้ตอดคือเพิ่งได้
เออเฮาบ่เชื่อเฮาบ่
ให้อีเท่าเป่าค้อนกอกยาใส่ก็ได้นี่นั่น คนนั้นนี่นะ
ว่าคือสูงสิวะ
สัวสัว
มันบ่มีผ้าอะผ้า
เฮ้ยเอาอันนี้เด้ดึงตั้งป่านไม่ตาบอกกล้านะคะมันเคยตอดเขาแล้ว
มือไม่จะมาเอาเว้ย บ่มันบ่ตอด
ไปไปไปบ่เอาดอกปล่อยเขา
เช่นเอาเลยจ้า
หังมีหมูอยากกินน้ำมันได้เนาะ
ไปเออ
มือไม่จะมาสิ
อยากกินน้ำมันบางนี้อดโสดอยู่นะ
มือไม่ให้จังอันนามาเอา
เพิ่มมันเพิ่มใกล้กล่องนี้นั่น
รังไม่
เออไป
จะได้ได้สู้นะ
มาบักห้างบักห้าง
มันมาตอดอันนี้บ่
บ่มันบ่ตอด
ไปเอาไป
มันบ่ตอดแต่ว่ามันอยู่สูงขนาดบ่เทิง
เดี๋ยวไปค่ะ
เฮ้ยแม่ใหญ่โลกป่ายมัน
เฮาเอานะเคลียร์เคลียร์เคลียร์มันก็ออกแล้วได้มันบ่ได้ต่อได้
ให้ไม่ใหญ่ก่อนสิสองคนเอาไปซื้อกล้องให้
บ่ได้ยากคันเอานะสูงก็ดีคะแนนเคลียร์แม่มันออกให้ก้อนที่เอาให้ดอก
อืม
ข่อยบ่กล้าได้ข่อยก็ไม่เคยตอดข่อยแหละ
มันบ่ตอดมิ่มนั่น
โอ้ยให้ไม่ใหญ่นะไปเอาซะถ้าไม่ใหญ่ไม่ใหญ่มาตอด
เอาบ่ ปะ ปะเอา
เออเอาไปเอาไปให้แม่ใหญ่กวาดจ้ะ
ไปไม่ใหญ่เอาไม่ใหญ่เก่ง
เอาเอาเอา
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่
มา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 
บ่ตอด
ก่อนเอาควันอุ่นก่อน
หายังมา
พ่อคน
อย่าพาโอ้
หายัง
เบิ่งสิลองสั่นเบิ่ง
เชื่อเอาไม่ยาวๆอย่าไปเอานั่นเอาไม่พี่
มันสิ มันสิบินอยู่บ่
มันที่แตกเกิน
หาเอาไม้ยาว
อย่าไปเอามันนอนมันสั่นมากไหมพี่
มันบ่ออก
อ้ายมันแตกเกิน
มันก็เป็นหยัง
อย่าพา น่ะมันบ่ได้ออกแล้วกัน
เจ้ามีวีซ่าขนาดนั้นบ่
มึงใช่ มึงใช่พลัง เอาอีก
กูว่ากูตายก่อนมิ่มนะเฮ้ย
นี่เจ้าต้องจูดนี่
กลัวดากมึงน่ะสิออกก่อน
สาวๆนี่เจ้าต้องจูดนี่
ไม่ใช่
บ่
ไม่ใช่เจ้าไปคอยออกแล้วเจ้าไปทำเป้า
จูด หาควัน ไม่เนี่ยคิ้วกับมีน้อย เออนี่นี่ต้นมัน
ใช่
นี่
แล้วเห็นอะไร
มันแบบไม่ใบตาย จูดใบอันนี้มันไป
อืม
ให้ไม่ใหญ่เห็นบ้าง
ผู้เชี่ยวชาญ ด้านมิม โอ้เจ้าอย่าเผาแย่มัน
อย่าอาดอย่าอาดอย่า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 พี่ไอ้ ไปหยอกให้มันหน่อย ไปหยอกมันแล้วมันเล่นนี่มันแล้วได้มันนี่
มันแตะห่างเลยเด้อนะมันห่างมันใหญ่เติบได้
มันแตกแล้วแม่มา
โยไปแย่มันเฮ้ย
ใส่มันบ่ตอด
ตู้เย็นครับ
ได้พ่อยังเอาอันนั้นนะคะ
อ๋อตกเครือไง
ไม่ได้อึดตาอยากนะเว้ย พ่ออะไรแล้วก็จะเอาอันนั้น
มันคือว่าเอามาเพิดเหงามันนะลูก
มันถึงบ่ได้ซื่อๆนี่ก็จนบ่ลูกย้อน
ตัดพยูเตอร์นะคะเอาโซดาเอาน้ำขอน้ำไม้ค่ะ
พอแล้ว
หวาน
อ๋อมือนะก็ยันมัดโผล่มือใส่นะ
<laughs> พอดีเฮ้ยมัดโป้มือมันขึ้นเนี่ยมันเอาไปป้อนเอาเลยเด้มันจับเอาลงมาเลยเด้
เนาะ
โอ้ยคุณเขียเลยพี่ไก่มากินเขียนพี่ไอ้
คันว่าแม่มันไปแล้วอย่าไปทางให้มันมุนได้ คอย
นี่เด้นี่นี่
เฮ้ยขึ้นเอา
เริ่ม
โอ้ยซ้ำนั่นก็สิขึ้นบ่
เขียนมันเขาไปอยู่
อืมก็ให้น้องตุ้ยเอาบัด
เขียมันเอาสิได้
ตรงๆแล้วก็เอา
ได้
ฮะ
ส่งน้อย ตีทั้งลูกเลยคู่ลงมา
เจ้าขาเบิ่ง
อ๋อบ่บ่บ่มีจะ
ใส่เมื่อละปั้นเอาน้ำปั้นส่งน้อย
<laughs> กองเอาวะ
เออก็มาจ้ำกินกับข้าวเอากะ
มีจะคุณซื้อ
รับไป
บริคุดนี่เด้เหลือ
ใช้เอ็นอะไรบัดนี้
แน่นี่
เขียนเออ
โอ้ย
เรื่องมันมาอยู่แถวนี้เขียนเขาก็บ่รู้มันตั้งใจขุดดีๆกัน
มันจะติดบ่เฮ้ย
นี่นี่นี่เอาเสียมมาขุดนี่
อ่ะสมบูรณ์สมบูรณ์
นี่เอาเสียมมาขุด
เวียนเจ้าขี้ตัวใคร
นี่ ขีดตัวอยู่ใส่
เจ้าขี้ตัวใคร
นี่จะมาขุด
บ่แม่แม่น
ไป
บ่
ยังบ่เสืออยู่
บ่เชื่อ
อืมคือสิตัวใหญ่เนาะ
บ่เชื่อ
อืม
เอาเฮ้ยเอาขึ้น
บ่ได้ แต่ก็สิว่าเจ้าเฮ็ด
มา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 เท้า มึงจับอันนี้ให้กู
เอานับยังจะขุด
ฮะ
เอาขึ้นเฮ้ยเอาขึ้นเอาไปมันถึก
จับมือค่อยนี่
ขุดมา
เอาควนมันถึกเด้อ เอาควนมันถึกเด้อ
ไปมาเด้อ มันติดแล้วเฮ้ยไผนะ
เอาเข้าทางไหนค่ะเอาเข้าทางนี้บ่
ติดแล้วเอาควนมันถึก
เข้าทางนี้บ่
เออ โอ้ยดับแต่เนาะ
ยึงแค่ก้นมาแล้วมันผ่านอูดนะฮะเอาเข้าไปกันนะนะ
ให้มันถึกใบอันนี้คิ้วแน่
มาเด้อ
โอ้ยนี่เจอหูมันนะ
เฮ้ย
ไม่ไพ่จิบ่ใหม่ฝ่าย
ว่าเรื่องมันจะดับจังเลยเนาะ
โอ้ยมันจะดับเลย
เออคือทั้งนั้นเลยเด้อควนไปแล้วนะ เออควนขึ้นแล้วควนขึ้นแล้ว
เออด้วย ให้นะมันเบิด
ควนขึ้นแล้ว โอ้ย ควนมันขึ้นแล้วเฮ้ยขึ้นแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
แต่ยังขึ้นนี่แต่ว่ามันขึ้นแล้วเฮ้ยมันขึ้นแล้วเฮ้ย
เออควนมัน
มันไฟแซดบ่
เด้นะมันออกแล้วนะเห็นหางแหละ โอ้ยบ่เห็นเด้ กล้องนี่กะ
โอ้โหตี
มันอยู่มันอูดอยู่ น้ำมันบ่ยังย่อยเอาบ่
โอ้ย
มันหมดแล้วไฟนะ
ยังยัง มึงจะเอาขึ้นคากคลายมันออกตัวน่ะไปแม่มันน่ะ
มันคือบ่ไปใช่ไหม
มันก็ไปอยู่เลยนะ
ไปเลยบ่
วิชาพังแตนผู้เฮ็ดแน่นะฮะอันไทย
คือบ่ไปค่ะ
เออยังขอไว้ไว้หั่นละเด้อนะ
ซ้ำห้างแตนผู้เฮ็ดในกลางหน้าบ่ฮังเกี่ยวเขาเนาะ
เด้อนะบ่ทอมันตกมันเบิดแล้วบ่แม่มันน่ะ ตายเบิดแล้วบ่จัก
มันคือบ่ลุบ่
มันลุกอยู่ เอาเอาไม้เคลียร์เฮ้ยเอาเออไม้น่ะเคลียร์เคลียร์แม่มันน่ะ ไปเคลียร์เออเคลียร์แม่มันนั่น โอ้ยน่ะสู มันอยู่ในกอไผ่เฮ้ย
อายมันใหม่เด้อ
มันบ่ทัน นั่นนั่นนั่นมันขึ้นเอามันขึ้นแน่ควรมันน่ะ มันเออจู้เออจำนั่นละพอ
โอ้ยมันคือบ่ออก
นี่มันออก พอแล้วพี่เออนั่นน่ะเออถึงแล้ว เอาจึงมาให้แล้ว ได้มันวิดเลยนะ
เอาให้กูแน่
มันโบกมา สู้เลย บ่มีหยังตัดเลย มึงสิบิดได้บ่ตุ๋ยไม่ปิด
แล้วสิเอาจังไดล่ะบัดนี้
ทั้งเอา
โอ้ได้ทางแล้วสิบิดเอาให้แล้ว
ห้างมันน่ะนะ
หาไปทาง
เออนั่นน่ะมันถึงแล้วที่ถึงแล้วไปหันแหละ กำลังลุกแวบๆอยู่น่ะ
ไฟจูขึ้นไปไอ้ที่ไฟไฟใหม่อันไม่พวกมันดำอยู่นะ
ทั้งห้างมันน่ะนะห่วย
หนาในกองเอา
มันจะดับเลยไฟนั่น
มันอยู่ในห้างน้อยๆนึงเลยนั่น ไฟดับแล้วเด้บ่แม่นว่าสิดับ ไม่กอลงมาบ่ได้บ่เฮ้ย
อะไรเจ้าน่ะ เออน่ะ โอ้ย
มันสิแม่นเอาบ่เฮ้ย
แตก ที่แม่นเอาแหละ มันหักได้ไหมหน่อยแต่โอ้ยแตกเลยสู้ห้างแตกอุ้ยน้ำบักหลายๆนึง
ไปที่ได้จะคันเห็นน้ำมัน
มันดีน่ะ น้ำเต็มเลย
แม่มันก็บ่ยอมออก
มันออกเลยได้น้ำบินบึ้นอยู่นะ
วิ่งว่างวิ่งว่างวิ่งว่างอยู่นะ
ขวดอันไม่ใช่เอาตื้อนี่ ตื้อกล่องน้ำมาตื้อไม่ตัวตัวเต็ม มาสิเกียแม่
บ่เห็นฮอดหังมิมหังเมิมซั่นนะ
เกียแม่มันนี่ เบิดเลยไฟนะเอ้ยดูไว้ให้แล้ว
เอาน้องไม้อ้อ
ไว้ให้แล้วไฟ
มีความพยายามขนาด สอง
ช่วยไม้ช่วยมือกันค่ะ
สองสาวมีความพยายามขนาด
ตก
ได้บ่แล้วนะสาว
เฮ้ยมันติดเลยตกเพื่อออกมาด้วยนะตกไปแล้ว
เด้แม่มันออกเบิดล่ะ แม่มันสิบ่มันยุมหัวบ่
ปากปิดลาย
เจ้าบ่
ไปไปเลยตัว เออ
สาว เจ้าบ่ได้ใส่หมวกได้หัวดำๆ
เอา ไปใหญ่แม่ เขาว่าบ่ให้ปาก
แม่นบ่
โอ้
ปูห้างบักใหญ่เด้อพี่น้องเห็นบ่
มันไปแล้วตัว
เห็นบ่
เอามาดูสิเที่ยนะ
เอา สู้เลยนะกูยามันแตกอยู่นี่นะ
ห้างเหลืองๆพี่น้องเห็นบ่เหลืองๆน่ะ
ยามันแตกเฮ้ย
สีเหลืองๆน่ะ
สู้แล้วมันจะแตกหางมันน่ะ
แม่นมันสิแตกได้สู้น่ะ
โอ้ย
เฮ้ยกองงามันติเฮ้ย
มันบ่เป็นหยังนะมันเป็นไป กล้องบ่ได้เดี๋ยวนี้มันจะทวง ตัวมาไหมมากล้องเถอะแม่ ปล่อยไว้ให้นั่งตอนนั้นมันแตก อุ้ยมึงไปหาหอดใส่เด้
กลัวสิได้ไหมมาแม่มันก็เข้าไปคือเก่า
บ่ขาวอัน มันแตกมันบ่ขาวง่าย
โจรสลัด คนนี้คือโจรสลัดเด้อพี่น้อง
โอ้ย
เฮ้ยแตกแล้ว
ไอ้เสีย สีนะ แตกเบิด
อืม
มันลงมาแล้วเฮ้ย
อุ้ยน้ำบักเลยได้น้องจีนะ เดี๋ยว
ลงมาเบิดแล้ว
เอากินนี่
เป็นยังไงความพยายามรสชาติมัน ไหนขอดูหน่อยดูหน่อยให้
อุ้ยน่ะ
ได้นำมันย่อย
แต่ฉันสิยาก
กินบ่ ยาย
เอาลีนมาแจ้อะไรแม่
กินบ่ เออได้กัดป้อนกันนี้
ไม่ใช่เบิดแล้ว
อืม
อืม
คือไปตามมันนะเจ้าเฮ้ย
มัน
เขาเห็น
แซ่บบ่
อยู่
เธอหน้านี่เขาไปตัดสี
อืม
แซ่บ
แรกเอาเท่าตา
หวานแห้งแห้ง
ไว้ครับ อุ้ยหวาน
วันคือน้ำพึ่งเดือนหาวะ
หวานขนาดเฮ้ย
คือขี่หูเจ้าของอยู่
โอ้ย
เลิกเออเตยจะคือขิวหูคนอะไร
คือมีแต่ขี้ดินเฮ้ย
โอ้โอ้
เฮีย
แม่มันคือลายเลย
มันบ่เฮ็ดนะเมื่อกี้มันกลโยดมาเป็นก้อนมันยังบ่เฮ็ดหยัง
เออ ก็ให้เด้อ
สู้มันแตกน่ะ จะได้ได้สิเอ้ย
มันหกโหด
ตกไปทางใดเบิดน่ะ
เฮ้ยเฮ้ยจะพาเฮ้ยจะพามันสิเกาะแนงมันนี่นะ
น้ำร้ายนั่นเนาะ
โอ้ย
อืม
เรื่องสิเกาะแนงมัน
ไอ้สีเกาะลงมาเกาะดึง
อันนี้น่ะมีแต่ลูกมันแล้ว
โอ้ยดึงดึงดึงอ้าวไอ้ตกแล้วตกแล้ว
โอ้
นี่ค่อยๆ
คุณไปเรียกเอาเนี่ยนะฮะนะเฮ้ยรอห้ามไปสิต่อยให้
โหน้ำสีเหลืองๆนะ
ค่อยๆนะมันจะแตก
ตัวนะต่อยให้
น้ำมันหมดแล้ว
สี น้ำมันจะแตก
แม่มันก็เลยทำไปมาก
เสีย อันนี้ผู้เสีย
เอาไม่แดกสายมันลงมาเลย
โอ้โอ้ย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 
ใช่ไป
มันหมดแล้วน้ำมันนั่น
โอ้ย โอ้ยแตกแล้ว
ได้บ่
แตกแล้วบ่เสีย
โอ้ยน้ำมัน
ว้าวน้ำมันก็เบิด
น้ำมันก็มีแต่ในหัวมันนิดหน่อยนิดเดียว
เอานางมันมา นางมัน
พี่น้อง
ลูกมัน
มื้อหนึ่งไหม
ข่อยว่าจนเมื่อย
นี่นะนะมันนี่
จะสิเมื่อยอีหยังหัวค่ะ ระวังแม่มันตอดปากเด้อ
อันนี้นะว่าย่าน ปอบนี่ย่านตายสิแท้
แม่มันสิตอดปาก
ส้มส้มคือกี่ดังเลยแม่
อุ้ยขี้ดังมันมากลับมาขี้ดังควายจะเศร้าเฮือนนะ
โอ้ย
ไปกินน้ำมันน้อยเดียว
น้ำมันเตะไปเบิดจีน
อืม แซ่บเว้ย
โอ้ยทองยาเนี่ยดังหว
<laughs>
คือจะว่าเฮ็ดอีกอยู่ห้างหนึงได้ก่อไผ่ตัวนะ
มาแล้ว
มือเข้าบ้านแต่พูดก็ไปเข้าไปจื้อไปได้ก่อไผ่ตัวนะเองห้างใหญ่กว่านี้คือว่า
เฮ้ยเอา
โอ้ยสมพอจังๆเอาแล้วแซ่บเนาะ
ไปไปไปเมื่อบัดนี้พี่น้องเอ้ย
น้ำแบบบุ้ยละไกลเลย
ได้ทั้งยังอียา
แซ่บไปเลี้ยว
บริตะอยาก
ใส่ถุงเฮ้ยดึงออกเนี่ยสิกดนี่
ป้าจนเหนียวมือน่ะเฮ้ย
โอ้มันเงียบเด้อขี้ดังเฮ้ย
พ่อยังก็เลี้ยวเอาเนาะ โคตรโพ
ชื่อไว้
น้ำไม่ได้กินน้อยหนึ่ง มีหยังอีกขวางหน้าไอ้สู
พวกนี้ไประเบิดแล้ว
มีอีกบ่
มันจะห้างนี้ ถ้าเจอห้างผึ่งสิบ่พากันเอาห้างผึ่งบ่
โง่ยเพิ่งบ่ไหวมาเด้อ
เดียวเจอห้างผึ่งสิบ่พานะสาวห้างผึ่งบ่
โอ้ยเช้าน้ำเอาไม่ได้เดี๋ยว
อืม
ผมมีน้ำ
โอเคนะคะพี่น้องเอ้ย ขากลับนะคะ ขากลับได้ทั้งมะขามป้อมทั้งได้ห้างมิม
ที่จะไปเฮ็ดด้วยนะก่อไฟก่อน
ก็เบี้ยเมื่อเบี้ยเสียบแล้วนะเว้ย
ไปแล้วค่ะ ติดตามคลิปหน้านะคะ
มันแรกอยู่เนาะกินแล้วแซ่บเนาะ
คุ้มค่ะคุ้มจริงๆวันนี้